วันนี้เจ้าต้องตายด้วยมือข้าแล้วไม่
ฆ่ากูให้ตายไปเลย
กูฆ่ามึงแน่ไม่ต้องห่วง
มึงก็ฆ่ากูสิวะ
เฮ้ยมึงอย่าปากดีกับกูนะเว้ย
ปงเท่งปงป้าป้าปงเท่งปงเนี่ยมึงเป็นอะไร
มันเป็นเพลงเกี้ยวของกู
ฮะ
เป็นเพลงเกี้ยวที่เขาแต่งมา
ใครแต่ง
ตรงยอดแหลม
เดี๋ยวตรงเลยกูจะเอาให้งอเลยเดี๋ยวก่อน
มึงเป็นนักโทษนั่งเฉยๆเว้ย
อย่านะ เดี๋ยวมึงดูด้วย
ดูอะไร
ถึงกูเป็นพี่น้องกันแต่กูใส่ชุดคู่กันมึงเห็น เล่นให้รู้ไปว่าถึงไม่ได้เป็นคู่กันก็ยังหวานได้อยู่
เล่นไปเถอะ ต่อให้ใส่ชุดคู่คืนนี้มึงก็ไม่ได้เล่นคู่
เฮ้ยเดี๋ยวกูแทง มันเขี้ยวมึงจริงเลย
อย่านะเว้ย
มึงไปเอามัจจุราชมาพิพากษาตัดคอกูเดี๋ยวนี้
พูดอะไรวะไม่ฟังเข้าใจ
มันเขี้ยวมึงเหลือเกิน หลายเรื่องแล้ว เดี๋ยวเรื่องตามรักคืนใจ กูก็ดีใจได้เกี้ยวอยู่ เดี๋ยวเรื่องลูกชู้กูก็ดีใจว่ากูได้เกี้ยว ดันมาจบเรื่องนี้กูอดเกี้ยวเลยไงไหมเนี่ย
เจ้าภาพขอมา
จะว่าขอ เราจัดให้ไม่ขัดใจ
ราชมัน
พระเจ้าค่ะ
ออกมา ตัดหัวเมฆพัดบัดนี้
เบิกตัวราชมัน
นานมากนะ รอมึงสองคนพี่น้องเถียงกันนานมากนะกูไม่ขามารู้ไหมเนี่ย
จงเป็นเพชฌฆาตราชมัน ตัดหัวเมฆพัดบัดนี้
ไม่ต้องเสียใจ ทำใจดีๆไว้
นี่มึงทำอะไรกูเนี่ย
สะกิดไง
มึงปอบกูเหรอ
ปอบ ไม่ต้องเสียใจ ยังไงวันนี้ ถึงเจ้าจะตายไป แต่ว่าอนุสาวรีย์เจ้าจะตั้งอยู่ข้างเปรตที่วัดไผ่โรงวัว เยอะ
กูใช่เพื่อนเล่นมึงเหรอ
ก็นี่ไง
ตัวอะไรมึง
เดี๋ยว มึงลิกติ้งโจ๊กไม่มีอยู่นะเดี๋ยวกูตายไปคนหนึ่งไม่มีใครเล่นกับมึง
มึงยังตายไม่ได้หรอก
ทำไม
รถมึงต้องผ่อนอยู่6 ปี
อย่าพูดเรื่องรถ ไอ้ห่าขับไม่ถึงเดือนชนหมาแม่มซะงั้นนะ ไอ้หมาก็จันไรเหี้ยจนมึง
ฆ่ากูได้แล้ว
ได้เฮ้ยผู้ช่วยเพชฌฆาตเอาอาวุธมาดิ ในเมื่อวันนี้จะตาย กูจะให้มึง ได้ลิ้มรส ว่าการตายที่แท้จริง มันเป็นอย่างไอชิบหาย เมื่อมาทำไมอ่ะ ฮะ
เอ้าก็ขาพี่ไง
ก็ขากูมึงเก็บไว้ทำไม
เก็บไว้กินนะเลยพี่ตอนหิว
แต่ขากูด้วย
ใช่
เอาดีๆเอามีดมา
อ่ะ
ถ้าเกิดวันนี้มึงจะตาย กูจะให้มึงตาย แบบทรมานที่สุดด้วยอาวุธที่กูไม่ไอ้เหี้ย ไม่กูเกี่ยวข้าวเหรอ นี่มีหรือเกี่ยวเนี่ย
ก็เนี่ยมีดเนี่ย
ไม่เอาดีๆ
อ่ะโถ
เอามา